แสดงว่าวันนี้ตัวเขา
แม่อยู่บ่ ไม่จนน้ำใจไม่จนน้ำใจ ค่อยขยับทีละน้อยลูก ช่าง
ไม่ได้แบบลงทุนครับในตัวนี้
เออ
ชกชนะดีกว่าครับ ขอให้ดูเดือดครับรักมวยไทยขอร่วมมือกันครับ
เอากำลังใจก่อนชกนี่มีให้อยู่แล้วดูเดือดก็แล้วแต่ท่านครับ สองชายสิงห์ดำ แดงยิ่งอยู่สั่งนะ ชกเสร็จแล้วก็รับค่าตัวได้เลยนะลงจากเวทีรับค่าตัวได้เลยนะทุกคน
เอาละครับเอ็มรถมานะครับ ยกสองนะครับ
ช่วงที่นักมวยยังไม่ออกอาวุธนะครับคู่นี้เราจะมีมวย ต่อให้ได้ชมนะครับ เริ่ม9 โมงเช้านะครับที่นี่นะครับ ส่วนท่านที่ยังไม่กลับนะครับอยากไปดูต่อก็ ไปพักกันได้ที่ไอซีอาร์รีสอร์ทครับ บรรยากาศ ริมฝั่งแม่น้ำมูลเย็นๆครับอาหารเครื่องดื่มนี่ครบนะครับไอซีอาร์รีสอร์ทของป๋าตั้มนะครับ
ขอบคุณด้วยนะคะ วันนี้ก็ มาร่วมให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณท่านสสสมบัติรัตโนด้วยอยู่คงอยู่ทางบ้าน มอบกำลังใจดีๆมาให้กับเบิร์ดเดย์ซ้อสายด้วยนะท่านสสสมบัติรัตโน มาร่วมกันไปนะคะ
คุณจอยครับคู่ต่อไปมี
ใครบ้างคะ
200,000นะครับ
200,000
ด่วนหนึ่งกับแสนเฮงแล้วก็จะได้รับเกียรติจากบังมัด
ท่านผู้มีเกียรติครับ
คลองตัน ครูออสพิบูลไก่สิงแก้วประพลนะครับ แล้วก็หนุ่มยีนตะวันนาเสียหน่อยบิ๊กขับครับ5 ท่าน
เรียนเชิญไว้ล่วงหน้านะคะ5ท่านผู้เกียรติของเราตามนี้นะคะ
ครับบังมัดคลองตันครับ
ครับเดี๋ยวนะคะคุณเดี๋ยวนะขออนุญาตนะคะแจ้งไปยังแผ่นป้ายทะเบียนกไก่มม้า6522กไก่มม้า6522อุบลราชธานีรถฮอนด้านะคะกรุณาเลื่อนรถของท่านด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ6522นะคะ กรุณาเลื่อนรถของท่านนะคะแฟนมวยของเรามีน้ำใจให้กันและกันค่ะ
คุณจอยผ่านไป3คู่ไม่ทราบว่าใครคะแนนนำ
เป็นไงนะคะ
สิบเซียนสทบอย
สิบเซียนเป็นไงนะคะใครเช็คแล้ว
มวยใบใหญ่ครับท่านนายกชูทางด่วน Happy Birthday เฮียศักดิ์
100,000 บาทกับถ้วยสวยงาม นี่ถือว่าเป็นคู่ที่4นะคะลำดับ4ใน10เซียนนะคะ บนเวทีครับ ยกต่อไปยกที่3นะ
ก็ถือว่าจบอย่างเข้มข้นขึ้นนะครับยกที่3ครับ
เชื่อว่าอย่างนั้นแน่นอน
ดูสิทธิ์การแข่งขันด่วนชูศักดิ์สสละชีพครับ ยกที่3เริ่มครับ
เอายก3ครับสิงห์ดำยิ่งศักดิ์
ยก3นะครับจระเข้สิงห์ดำกิตติศักดิ์
ยก3ครับ
ทีมทางด่วน ทีมงานพุทธราชครับ นายกรเทียบชูศักดิ์สสละชีพ ทีมงานป๋าไก่ผู้บอกเลยครับนี่ของคนโลกครับจระเข้สละชีพครับ
ยกสามยกสาม มาที่หรือยัง
โอ้โห
เสียงดัง
มาแล้วสโลแกนของครูออสมาอีกแล้วครับคุณจอยครับมาอีกแล้ว
มาทีหรือยังมาทีหรือยังเสียงดังอีคิวซัง เอาละสิเอาละสิ
โอ้ไม่มีหลับไหลครับ ค่ายมวยเอกชัยวัฒน์บางลั่นคลองตัน ออสพิบูล สิทธิ์เจ๊สองสิทธิ์เจ๊สายครับ
อ้าวน้ำเงินครับน้ำเงินครับคลินิกทำงานครับ20,000ครับรับทราบครับ อีคิวซัง ยาฉีด20,000ครับ
กำลังจะออกไปตามอีกแล้วครับนี่คือสั่งครับ ย้ำอีกรอบครับคุณจอยครับผู้ที่จะมอบพวงมาลัยผู้ชิง200,000นะครับด่วนหนึ่งกับแสนเฮง แจ้งให้ทราบนะครับเรียนเชิญไว้ล่วงหน้านะครับกำปั้นคลองตันครับครูออสพิบูล แล้วก็ พี่ไก่สิงแก้วมงคลนะครับลุงยีนตะวันแดง เสียหน่อยมิตรขับครับ
เรียนเชิญไว้ล่วงหน้านะคะห้าท่านผู้เกียรตินะคะคู่ต่อไปชิง200,000นะคะ ด่วนหนึ่งชูทางด่วนกับแสนเฮงรุ่งเมืองอุบลค่ะ
ของมวยดีๆทั้งนั้นครับท่านผู้ชมครับ มวยคู่นี้ครับ110กับ111ครับ1ปอนด์จะมีผลไหมสำหรับอิคิวซังครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับยก4กับยก5ครับ
มาดูมาชมมาตามกันต่อกับยกที่4ครับ สิงห์ดาบแดงนี่คือสั่งน้ำเงิน น้ำเงินอียาฉีด20,000นะครับ
โอ้โหสามกำปั้นมาเลยครับทางด้านอิคิวซังครับ เดี๋ยวเราจะทำได้ไว้2ยกครับที่เหลือครับ
เดิน ชมยก4 โอ้สี่รถใหญ่ๆผ่านไปนะครับ
โอ้โห ดีทั้งคู่ครับ
โอ้ แต่ใครที่จะดีกว่าไว้ขึ้นยกนะครับ
โอ้
สำหรับคู่นี้
ยจะรู้กันเดี๋ยวจะรู้กัน
สิงห์ดำอีคิวซังคู่ต่อไปคือแสนเฮงหลังจากนั้นก็สุดหล่อโกโก้เพชรมงคลเพชรเพชรกระจ่าง ยาฉีด20,000นะครับฝั่งน้ำเงิน
ต่อไปก็ รวมกระแสเห็นครับ200,000ครับ น่าสนใจครับดูคู่เกิดกระแสแห่งรถนะครับ อีกยกเดียวครับ มาดูนะครับโตโต้สุดหล่อโตโต้นะครับพบมงคลกับเพชรจักรจันทร์ครับ ดูกันดูกันอีกทีมาดูกันก่อนนะครับพี่น้องครับ9 โมงเช้าตรงไปที่นี่ครับมวยต่างไทยวัน
ชมฟรีชมฟรีครับ
กับ ต่อกับยอดพิบูลครับ
พรุ่งนี้เข้ามากันได้แต่เช้านะ100 กว่านักมวยครับ
จะซื้อบัตรตอนนี้หรือไม่ได้ซื้อบัตรมาชมฟรีครับ
พรุ่งนี้เจอกันครับ3 โมงเช้าเป็นต้นไปครับ100 กว่าคู่แล้วค่ะ
ดูว่าจะจบตอนไหนครับดูตรงนี้ครับ
ดาวรุ่งไอแอคมีการติดตามเยอะมากๆแต่มวยไทยอย่าลืมครับพรุ่งนี้
ถ้าเสร็จภายใน6 โมงเย็นได้ก็จะดีนะครับ มาแต่เช้าหน่อยนะครับนักมวย
มาดูมาชมกันยกสุดท้ายค่ะ ชัยณรงค์ใจพรหมนะคะทีเด็ดโอที
กรรมการโค้ชชัยมงคลครับนำทีมชุดใหญ่ครับมาตัดสินวันนี้
ดูครับ คุณภาพของกรรมการของเราแต่ละชุดแต่ละชุดมาเจอกันเลยแบบนี้
กรรมการก็ตัดสินไปตามเทคนิคด้วยครับ
ยกสุดท้ายครับสิงห์ดำแดงกิติศักดิ์น้ำเงิน สุดท้ายค่ะ
ก็หมดอย่างเป็นทางการสักครู่ครับ
คืนอารมณ์ใจลงมาที่อาจารย์สำราญโสธรพิทักษ์สกุล อยู่ที่อาจารย์ไพวันละทองค่ะ อุทัยสมศรี ชูมือครับ แดงค่ะ
ก็ การ แข่งขัน